สบายดีพี่น้องสบายดีสักผูสุกคนนะพ่อพกับซ่องเคยลาพี่น้องของงวนที่สิเดือน 10, 2, 000, สิปีสองพเศ้าดูวหร้อยห้าสิบสพี่น้อง, 3, องสองพกสิบอไปขากซ่องใหม่เดีด๋ยพี่น้องเด้อซองเคยลาผนะ้ามวนเนาะทำมาคิปไดของซองเคยลาพามวนก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะทางลังงข้าก็คือสาวจอยพี่น้องมณีฝนล,ลงมาเรียนนำ เดี๋ยวตัดกลงมาเรียนกันเนาะลงมาเลยกับปฏิยูซืซ้อๆพี่น้องเลยลงมาเลยกับเพ็ดนันเพ็ดนีเนาะนี่เอายังปรับโตกับกล่องเอายังบ่ได้ต้องปรโตปรับไปเนาะ ເຈົ້າເຮັດຫຍັງເຈົ້າຈອຍປາຕົງມາເດຈັດຕົວຈັດວົງບໍ່ໄປຫານາໄມ້ອີກບໍ່ຫະບໍ່ໄປຫານາໄມ້ອີບໍຕກຊິເນບນແ ไมากเลยความขยันของเพิ่นพี่น้องเลยวันนี้ยู่ชื่อวันนี้ใคบอกได้มากเลยเราเห็ดเองยงรถเับจอยคนเป็นคนขยันตอนนี้พนก็กำลังสตกเนาะ เจ้าเห็ดยาสบัดีเนาะนะนี่ความขออยันของเรามาในเห็ดนันเห็ดนี่นนร่างถวยร่างบ่วงปัดเฮินปัดซ่านให้กระเฮินเนตอรยงของเราก็เป็นคนกอบครัวเดียวกันกับเฮาเนาะสบายดีลูกละ่ะ สบายดีซ่องเคยหลา่าฟามวนดูเร็วๆมาหักซ่องให้คอยเนี่ยบริกิน้ำมักร้าวขนาวนี้เออบดิกิน้ำหมักร้าวเท่ๆบริกินน้ำหมกเเออักร้าดอกคันนวนี้ นิ่มซื่อๆบ่สบายดีสบายดีปูญาดูเจ้ากินยังอันนั้นน่ะบ่บ่เว้านําจําพี่น้องเอ้ยบักเด้ๆนิ่มอยู่แต่บ่เว้ายังกินอยู่ไปแล้ว บสบายดีปูนยาดูซองคอยมีแต่ปูนยาเลยลูกละเออบีบใช้มือบอกเอาในมือเจออ้าได้กินใส่บมกนีนะสมโฟจังบ <c ười> สบายดีปลาลุงคนกินแล้วล้างมือแล้วนี่ก็สบายดีแล้วแบบนี้สบายดีปลาลุง ผักช่องเคยลาผ้ามวนเดือดปลาลุงเดือดลอยเด้อดข้าชั่งบริกินอันบริกินนำออ้ำหมกพักผักช่องนักเจ้าลานเด้อจ้าแววมาเท้นตีแล้วเลยบดีิเวณปลากระมุมเร็วๆผักช่องเคยลาผ้ามวนเดือดว,นะว้าว มันเป็นโทศรศัพท์ม่ติ้งเลยนี่โทศรศัพท์กจินบอกเม็ดบอกอันบอกบอกบอกลูกดูผักชองเคยลาพมวเนเด้อพา,าลุงบอา,าดูผักชองเคยลาเด้อจ้าบอดูเว่อ โอ้มาเลยเกี่ยงโลดเจ้าสิยผพามาทำความสะอาดเฮ้ยเจ้าสิพาลงมาเกี่ยเขาอนนาคตติดแต่พออยักมาใกล้เด้คนดูพี่น้องมาดูเจีบปาาอย่าลืมครับไปกดติดตามสองเคยลแล้วนะขอบคุณขอบคุณ เคยไปมาหานามันเคยสบายดีพี top, uh, <nào? S 1> ่น้องขึ้นโต๊พี่น้องดูพุ่มไม่เลยพี่น้องเอ้ยยังยังเกี่ยวเขาจังไห้เนาะจังไห้ไห้ให้เป็นกัรมด้วยใคเป็นกรรมพี่น้องเป็นยังก็เคยเป็นกรรมเออใคยเป็นกรรม ดูลงสัตว์ทางบสัตว์มาเกาะหันตัวที่พี่นะาะอันนี้ก็ลงมาบนงบงควายพี่นาะใ้าฟูกวัยรุมเนาะแม่มันรูดกินเขาเขาเจ้ามือเราจกแต่เรียวประเหนทางเข่าเขา,ขาป่านี่ คันสิลูกันลูกกินเข่าเจ้คของเลยเด้อคันเป็นไงเนี่ยข,อขออย้อโตษข้อไพ่พี่เนาะไปเบิ่งน้ำกันหลังจากจะจอยมาเรียนนำเนาะ มาคลิปได้คองช่องเคยลากันเขามากดไลค์กดแชร์กันได้พี่น้องกดซับสไครต์กดติดตามเนาะให้ฮอดหนึ่งพันซับไ,ไวๆวขอบใจสุกูทุกคนที่เขามาเนาะเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งก็เปิดใหม่พี่น้องลองเบิง่งอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศบานเฮา ข้าวก็เริ่มซุกหมดแล้ว,ลวมันไม่เริ่มซุกดอกซุกแล้วจะมันฉิกอ้อยแล้วแหละยังอยู่ครบอยู่ครบคูโตมาผูกกินหญ้าอยู่ลุมกินข้าวแมนกินหญ้าดอกพี่น้องมาผูกกินข้าวมาผูก,กินขา้นกกนขาวอยู่ลุม

เด็กหน้าปีนี้รูปพี่น้องเลยรูปก็ปีแล้วนี่อีกปีแล้วนี่ว่าเข่าตายแต่ว่ายังว่าได้เข่าลายกว่าปีนี้ว่าบ่เป็นตามีตั้งแต่หย่าว่าฮอนมีเขา่ามียังจำหย่าเต็มอยู่จนได้ผูกง้อผูกควายกิน บอกคืนเลยว่ามันสิเป็นแบบนี้เนาะเด็ดหน้าเอาเข่ามมีแต่หญากันหูนนี้เขาบอกจ้างคนมาไทยมาดำมายังซ้ำป้ายหญ้าึ้นซะไว้ห้องควายกินซะกันนี้ผิดแผนยังไงหลวง วันนี้ก็พายุเข่าคือเก่าพี่น้องเลยมืดคึ่มคือพลนชิมานี่คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้น้องพี่น้องนะถ้ามาคลิปได้ของซองน้องซาวลาแล้วก็ซ่อง ส่องเคยลาผ้ามลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดทอพี่น้องเด้อเพียงกำลังอกกำลังใจให้กันเนาะพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนลำรวยลำรวยสบายดี